เมื่อคุณต้องถูกตามล่าจากวิญญาณปีศาจหลายมานับร้อยปี ไม่ว่าคุณจะเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง ปีศาจตนนี้ก็ตามฆ่าคุณได้ทุกครั้ง เวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด Bulgasal Immortal Souls คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีบางส่วนที่เป็นการ spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil กดปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เจอเรื่องราวซีรีส์รักๆมาเยอะแล้ว มาดูซีรีส์ดราม่ากันบ้าง ถึงไม่ได้เป็นดราม่าจ๋าๆ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกเครียดและทุกข์ใจได้ โดยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของปีศาจตนหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ หกร้อย ปีก่อน ที่พระเอกของเราเกิดมา ทั้งที่แม่ของเขาได้ผูกคอตายไปแล้ว แต่เขายังรอดชีวิตอยู่ แต่ถึงกระนั้นเองเขาก็ยังถูกเกลียดชังจากชาวบ้าน ว่าเขานั้นเป็นปีศาจ ใครที่อยู่รอบข้างเขาก็ถูกฆ่าไม่ก็ตายกันหมด จนได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้ หญิงสาวชุดสีแดงที่ภายหลังพระเอกมารู้ว่าเธอก็คือปีศาจวิญญาณอมตะที่ฆ่าไม่ตาย Bulgasal ซึ่งตอนนั้นพระเอกของเรากำลังจะถูกฆ่า แต่นางได้ช่วยชีวิตพระเอกไว้ทำให้พระเอกฝังใจกับนางมาตลอดชีวิต เป็นผู้หญิงในดวงใจของพระเอกจนพระเอกไม่สามารถลบเลือนออกจากจิตใจได้ หลายปีผ่านไปพระเอกก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของแม่ทัพที่ช่วยชีวิตของตัวเองไว้ ที่แม่ทัพคนนี้คอยกำจัดปีศาจมาแล้วหลายตน จนสุดท้ายก็ยกลูกสาวให้กับพระเอก แต่ว่าเรื่องราวไม่จบลงแค่นั้น เมื่อลูกสาวของแม่ทัพคนนี้ก็ถูกสาปอยู่เหมือนกัน ซึ่งเธอเองก็มีลูกมาแล้วถึงสองคน หนึ่งคนก็ได้ตายไป อีกคนหนึ่งก็ตาบอด เลยต้องตามหาวิญญาณอมตะ ปีศาจที่พระเอกไม่อยากเจอมากที่สุด และจนสุดท้าย ปีศาจตนนี้ก็ได้ฆ่าภรรยากับลูกชายพระเอกจนตาย โดยพระเอกก็ยอมพลีชีพเพื่อฆ่านาง โดยพบว่านางก็คือสตรีชุดแดงคนนั้นที่ช่วยชีวิตเขาไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่ว่านางนั้นได้ขโมยวิญญาณของพระเอกไป ทำให้พระเอกไม่สามารถตายได้ เป็น Bulgasal คนต่อไป โดยพระเอกพยายามฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะเขาก็ฟื้นกลับมาทุกครั้ง แต่ยังรู้สึกเจ็บปวดเหมือนคนปกติทั่วไป หลายร้อยปีผ่านไป พระเอกก็ตามหานางเอกเจออีกครั้ง แต่ว่าเธอนั้นยังเป็นเด็กอยู่ และเธอยังแบ่งวิญญาณเป็นอีกสองดวง โดยมีพี่สาวฝาแฝดที่สามารถจำเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้ และน้องสาวของนางเอกที่อนาคตภายภาคหน้านั้น เธอก็คือภรรยาของพระเอกในอดีตชาติ โดยเรื่องราวทั้งหมดก็จะสืบหาความจริงว่าอดีตเมื่อหกร้อยปีก่อนใครเป็นคนฆ่าครอบครัวของพระเอกกันแน่ แล้วทำไมนางเอกถึงต้องแย่งชิงวิญญาณของพระเอกไป ไม่สามารถทำให้พระเอกตายได้ โดยคนที่จำเรื่องราวและรู้เรื่องราวทั้งหมดได้ตายไปแล้ว นั่นก็คือพี่สาวของนางเอกนั่นเอง เรื่องราวยังเป็นปริศนาต่อไป จนภายหลังได้มาพบว่านางเอกนั้นได้มีจิตวิญญาณสัมพันธ์กับบูกาซังอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่พระเอก แต่หากว่านางเอกเกิดเป็นอะไรขึ้นมา เขาก็เจ็บปวดด้วย นั่นก็คือตัวร้ายของเรา เป็นปีศาจที่ฆ่าครอบครัวของนางเอกตั้งแต่แรก ซึ่งตอนแรกนะครับ นางเอกเนี่ยเข้าใจผิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนฆ่าครอบครัวของตนเอง กว่าพระเอกเนี่ยจะตามหานางเอกพบก็เล่นซะ ผ่านไปมากกว่าสิบปี ตั้งแต่ที่พี่สาวของเธอตายไป แล้วต้องสืบหาอดีตชาติของทั้งคู่ มานับครั้งไม่ถ้วน เพราะว่านางเอกเนี่ยเกิดมาแล้วหลายชาติมาก แต่ก็ถูกปีศาจที่เหมือนพระเอกอีกตนหนึ่งฆ่าทุกที เรื่องราวยังเป็นปริศนาต่อไป โดยเรื่องนี้ก็จะเน้นถึงความดราม่าซะเป็นส่วนใหญ่ความเข้าใจผิดพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดจนเกินไปไม่ได้เก่งเวอร์ต่อสู้เป็นแบบคนปกติทั่วไปแค่มีความพิเศษไม่สามารถตายได้เท่านั้นเองซึ่งถ้าเป็นแฟนตาซีเรื่องอื่นนะครับบอกเลยพระเอกเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อมตะอย่างเดียวต้องมีพลังพิเศษที่แข็งแกร่งกว่าชาวบ้านยกรถถล่มบ้านอะไรประมาณนี้วับไปไหนมาไหนก็ได้แต่เรื่องนี้พระเอกของเราก็แค่แข็งแกร่งกว่าคนปกติทั่วไปเท่านั้นและก็ยังมีความสามารถพิเศษที่เป็นแฟนตาซีอย่างตัวของน้องสาวนางเอกก็สามารถมองเห็นอดีตชาติได้ตัวนางเอกที่เหมือนจะไม่เป็นอะไรเลยแต่ตามจริงแล้วเธอได้ผูกวิญญาณไว้กับปีศาจอีกตนหนึ่งแต่หากเธอตายเขาก็ตายด้วยถ้าหากเธอเจ็บเขาก็เจ็บด้วยนั่นก็คือปีศาจที่ตามฆ่าครอบครัวของเธอตั้งแต่แรกซึ่งการผูกวิญญาณนี้มันเป็นเรื่องแปลกทำไมปีศาจตนนั้นถึงมีการผูกวิญญาณไว้กับนางเอกแน่นอนว่าผมจะไม่เล่าถึงตอนจบนะครับอยากให้ไปตามดูกันเอาเองเดี๋ยวมันจะเฉลยตอนท้ายเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าถ้าบอกไปมันจะเป็นการ spoil ตอนจบเอาจะคุยกันเฉพาะเรื่องราวตอนต้นเท่านั้นจะได้ไม่เป็นการ spoil จนมากเกินไปและยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันมากกว่านั้นเมื่อครอบครัวทั้งหมดของพระเอกเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งมีอดีตเรื่องราวเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนที่ครอบครัวของพระเอกมีความแค้นที่ลึกซึ้งกันมากๆซึ่งพระเอกของเราครับเกิดเมื่อหกร้อยปีก่อนมีอดีตที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นย้อนไปถึง หนึ่งพัน ปีอันนี้ก็จะอยู่ตอนท้ายๆเรื่องแล้วแต่ผมจะไม่ขอบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงและฉากภาพในเรื่องนี้เน้นไปทางมืดมนซะมากกว่าให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนหนังระทึกขวัญบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจแต่ก็สวยนะครับ เอฟเฟกต์ ซี จี เรื่องนี้ก็ไม่ได้อลังการมากนักเน้นไปทางถึงความสมจริงซะมากกว่าและยังมีความที่ไม่เข้าใจในเรื่องราวบางตัวละครทำไมให้น้องสาวของนางเอกเป็นอดีตภรรยาของพระเอกด้วยแต่เหมือนในภพชาตินี้คู่พระนางของเราจะชอบกันมากกว่าทำให้ผมรู้สึกเหมือนอึดอัดใจว่าถ้าหากคู่พระนางลงเอยกันจะเป็นยังไงชาตินี้น้องสาวจะรับได้หรือไม่ซึ่งแต่ก่อนแล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ชอบกันอยู่แล้วมาตั้งแต่อดีตชาติแต่ส่วนที่แต่งงานกับภรรยาคนเก่าในอดีตเนี่ยเป็นการบังคับของพ่อบุญธรรมของพระเอกที่เลี้ยงพระเอกมาแล้วยังมีปีศาจอีกหลายตนที่พระเอกต้องตามฆ่าในชาติก่อนที่มีความแค้นกับพระเอกเพราะว่าชาติก่อนพระเอกนั้นได้ฆ่าคนเหล่านี้หรือปีศาจเหล่านี้ไปจนหมดแต่กลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์แต่ยังมีจิตใจที่เป็นปีศาจอยู่พระเอกก็เลยต้องตามฆ่าทุกคนที่ทำความผิดจนกว่าปีศาจพวกนั้นจะไม่มีอยู่แล้วเรื่องบทบางช่วงบางตอนก็ดูรู้สึกเข้มข้นแต่ก็ยังมีบางเรื่องราวที่ยังไม่เข้าใจว่าเขียนบทแบบนี้มาทำไมแต่โดยรวมแล้วค่อนข้างโอเคกับเนื้อเรื่องแต่ก็ไม่ได้ดีมากนักถ้าหากจะตามหาถึงความโรแมนติกคอมเมดี้ในเรื่องนี้ก็คงจะยากหน่อยเพราะแทบจะไม่มีฉากหวานกันเลยเพราะมีความแค้นลึกซึ้งกันในอดีตชาติเพราะว่าพระเอกนั้นคิดว่านางเอกเป็นคนฆ่าครอบครัวของเขาจนคิดที่จะฆ่านางเอกด้วยซ้ำกว่าจะรู้ความจริงก็ปาเข้าไปเกือบจบเรื่องแต่ถ้าใครดูจบแล้วจะเข้าใจว่าใครมาก่อนมาทีหลังทำไมในอดีตแล้วพระเอกจะต้องแต่งงานกับน้องสาวของนางเอกและทำไมลูกของเขาจะต้องเกิดมาแล้วตาบอดมันมีปมความแค้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนที่คนสาปแช่งนั้นเฮ้ยเกือบบอกตอนจบไปไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ทุกคนไปตามดูกันเอาเองเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูแต่สำหรับใครที่ดูแล้วคงเข้าใจที่ผมพูดว่าต้นต่อตัวร้ายทั้งหมดของเรื่องนั้นคือใคร โอเคครับ เพื่อจะไม่เป็นการ spoil มากกว่านี้ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ละกัน นี่ก็เป็นการคุยหลังดู ซีรีส์เรื่องนี้ก่อนจากกันไป คุณช่วยบอกผมหน่อยครับว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นอมตะและหลายร้อยปีผ่านไป คุณจะต้องมาเจอกับหญิงในดวงใจที่คุณหลงรัก ฝังใจมาตลอดชีวิตกับภรรยาเก่า ในอดีตชาติ คุณจะเลือกใคร ขอให้ทุกคนดูซีรีส์อย่างมีความสุข อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ